สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ทุ่มเศษๆนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่เป็นอสมด้วยนัดไว้ ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้บอกว่าสักประมาณสามทุ่มจะมา แต่ก็ดึกไปครับเพราะว่ามีธุระหลายอย่าง ก็ วันนี้ครับอาจจะพูดไม่จบ ครบทุกเรื่องนะครับแต่ว่าจะเกริ่นไว้ก็จะต่อเนื่องไปทุกๆวันนะครับวันนี้ก็จะเอาเรื่องที่เร่งด่วนที่สุดก่อน เกริ่นไว้คลิปก่อนหน้านี้บอกว่า พี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับไม่ว่าจะเป็นอสมเองที่เป็นสมาชิกฌกสอสมคู่สมรสที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนี่ ก็รู้สึกมีหลายท่านมีปัญหาหลายเรื่องเกี่ยวกับสมาคม แล้วก็อยากจะให้สมาคมช่วยเหลือ ในปัญหาที่ตนเองมีอยู่ แต่ว่ามีปัญหามากติดต่อสมาคมแล้ว ไม่มีการตอบมาจากสมาคม โดยเฉพาะทางโทรศัพท์ หลายท่านบ่นมาว่า คอมเมนต์มาบอกว่าโทรศัพท์ไปโทรติดจริง แต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่รับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสมาคมมีปัญหาเกี่ยวกับตัวสมาชิกหลายเรื่อง ปัญหาแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับมันมีหลายเรื่อง เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆจะทราบเอง ว่ามีปัญหาอะไรนะครับ วันนี้เราก็รวบรวมมาอาจจะพิมพ์ไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าก็ ที่ไม่ได้ตอบคำถามท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มาถามนั่นแหละครับจะรวบรวมมาทยอยเล่าให้ฟัง ในในดังต่อไปนี้ครับแต่ที่ปัญหาที่พบก็คือ สมาชิกโทรไปสมาคมสมาคม โทรติดนะครับโทรติดแต่สมาคมไม่รับสาย เรื่องนี้เคยถาม สอบถามไปแล้วนะครับว่า เอ่อเวลาสมาชิกโทรมานี่ทำไม มีคนรับบ้างเป็นบางครั้งอีกส่วนใหญ่ไม่รับไม่ไม่มีคนรับทำนองนี้ ผู้จัดการสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยท่านก็บอกว่า เนื่องจากงานของสมาคมฌกสอสมเนี่ยมีมีจำนวนมาก แล้วก็แล้วเขาบอกว่าเขามีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ นะครับ เพราะนั้นก็ต้องขออภัยพี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมด้วยในส่วนนี้ วันนี้เราเลยมาหาทางออกให้กับพี่น้องอสมว่าถ้าในกรณีมีปัญหาอยากจะติดต่ออยากจะสอบถาม สมาคมเราจะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าโทรไปแล้วมัน ไม่มีคนรับทำนองนี้ครับ ก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปครับฟังตั้งต้นจนจบนะครับวันนี้อาจจะได้ไปบางส่วนวันต่อๆไปฟังต่อในเรื่องที่พี่น้องมีปัญหาครับ อันที่หนึ่งครับติดต่อสมาคม ยาก มากแก้ไขปัญหายังไง ก็จะเล่าวันนี้ครับ อันที่สองมีท่านผู้ชมหลายท่านถามมาว่า จะสมาคมฌกสอสมจะเปิดรับสมัครคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกฌกสอสมเมื่อไหร่ นะครับนอกจากนั้นเท่าที่รวบรวมข้อมูลได้ ปัญหาต่างๆนะครับรวบรวมหมายถึงมีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามนะครับ ปัญหาต่างๆที่สมาชิกถามคอมเมนต์มาบ่อยนะครับ การสมัครสมาชิก เปิดรับไหมช่วงนี้ ไม่ใช่คู่สมรสนะตัวนี้เป็นอสมทำนองนี้แล้วก็หลายคนสมัครไปแล้วยังไม่หัก ทำนองนี้ครับเมื่อไหร่จะหักก็ว่ากันไปอันนี้เราไม่ได้พิมพ์ลงในนี้ครับ แต่ทีนี้ก็คนที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วก็มีถามมาเหมือนกันว่ามีเงินในบัญชีมีเงินในบัญชี พอให้หักแต่ไม่โดนหักไม่โดนหักมาสองเดือนแล้วอะไรทำนองนี้ครับ นี่แหละครับจะต้องแก้ไขนะครับถ้าไม่แก้ไขจะไม่โดนหักอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวจะพ้นสภาพนะครับ บางคนก็คอมเมนต์มาถามว่าหักหลายยอดเกินไป นะแทนที่จะหักยอดเดียวของเดือนนี้ทำไมหักหลายยอดก็แน่ใจว่าตัวเอง ไม่ได้ค้างจ่ายเดือนก่อนอะไรประมาณนั้นครับก็ก็ก็คือสิ่งที่หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาถามนะครับ บางคนก็คอมเมนต์มาถามเรื่องการเปลี่ยนผู้รับเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ทำยังไง ผู้รับเงินสงเคราะห์ฌกสสมเนี่ยบางคนก็ถามมาว่าจะลดลงตอนนี้มีอยู่สามคนจะลดลงเหลือสองคนทำนองนี้ บางคนก็บอกว่า อยากจะ เพิ่มผู้รับผลประโยชน์ ตอนแรกมีชื่ออยู่สองคนอยากจะใส่เข้าไปอีกสักชื่อหนึ่งแล้วสองชื่อทำยังไงก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ก็แล้วกันรวมอยู่ในนี้แหละ อันนี้ก็มีวิธีทำนะครับ ทีนี้ก็มีทายาทผู้เสียชีวิต หลายท่านคอมเมนต์มาถามได้เงินโอนครั้งที่หนึ่งไปแล้วสมาคมบอกว่าจะโอนอีกภายในเก้าสิบวันไม่เห็นโอนอีกได้เงินยังไม่ครบ ประมาณนี้ปัญหา บางท่านก็ สมาชิกเสียชีวิตไปแล้วนะครับทายาทก็มาบ่นว่ายังไม่ได้รับเงินอะไรทำนองนี้จะได้รับเดือนไหน และจะถามใครถามยังไงเพราะว่าติดต่อไปสมาคมแล้วไม่สามารถที่จะติดต่อได้ไม่มีคนรับสายอะไรประมาณนี้คือคือปัญหาที่ที่พบบ่อย ที่พบบ่อยในที่นี้หมายถึง ช่องตองพรพรหมของเราทำคลิป เรื่องเรื่องให้พี่น้องอสมฟังนะครับก็มีพี่น้องอสมถามมาประมาณนี้ถามว่าทั้งหมดที่กล่าวมานี่จะตอบได้ภายในคืนเดียววันนี้ไหมไม่ครับมันยาวแต่ละเรื่องมันยาวเอาเป็นว่าจะเอาเรื่องที่เร่งด่วนก่อนภายในวันนี้ที่จะตอบไปในคืนนี้ แล้วก็ อีกวันต่อๆไปเรื่องไหนที่ยังไม่ได้พูดก็จะพูดวันต่อไปนะครับก็ต้องขอไปด้วยครับ คือถ้าทำยาวๆทำคลิปยาวๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงยังไงก็คนฟังไม่รู้เรื่อง เพราะว่าพี่น้องอสมฟังรู้เรื่องไม่น่าจะเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะครับ ถ้าทำสั้นๆได้ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีได้ยิ่งดีแต่จริงๆแล้วเรื่องที่จะพูดต่อไปนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะพูดรู้เรื่องภายใน สองถึงสาม นาทีนะครับ เอาข้อหนึ่งครับ ติดต่อสมาคมฌกสอสมยากมากจะแก้ไขยังไง อันนี้ สอบถามสมาคมไปแล้วสมาคมไม่สามารถที่จะแก้ได้ในส่วนที่จะตอบโทรศัพท์ได้ทุกคนนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องแก้ไขด้วยตนเอง ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับสมาคมฌกสอสมอยากจะสอบถาม ฟังให้ชัดครับ ให้ท่านไปติดต่อคุณหมอหน่วยงานของท่านนะครับ คือหน่วยงานของท่านอาจจะเป็นรพสต หรือโรงพยาบาลบางคนก็เป็นอสมสังกัดโรงพยาบาลทำนองนี้นะครับ ในหน่วยงานนั้นเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่รู้เรื่องสมาคมฌกสอสมอยู่ ประมาณหนึ่งคนก็คือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานด้านอสมนั่นแหละนะ ในหน่วยงานนั้นนะ เสร็จแล้วในจังหวัดหนึ่งหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีผู้รู้เรื่อง สมาคมฌกสอสมอยู่ที่จังหวัด ที่เรากล่าวเกริ่นไปถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็เพราะว่า สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนี่ที่รับผิดชอบงานด้านอสมเนี่ย เป็นตัวแทนของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยหรือว่าเป็นศูนย์ประสานงานฌกสแห่งอสมแห่งประเทศไทยของจังหวัดนั้นนะครับ เสร็จแล้วคนเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านนี้ที่อยู่จังหวัดเขาก็เชื่อมต่อกับเจ้าหน้าที่รพสตทุกแห่งด้วยเขามีไลน์พูดคุยกันนะครับ เพราะนั้น ถ้าพี่น้องอสมท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับ สมาคมอยากจะสอบถามสมาคมเรื่องใดๆที่ตนเองมีปัญหา ให้ไปติดต่อคุณหมอรพสตของท่านนะครับ ทีนี้ถ้าคุณหมอรพสตรพสตของท่านนี่ รายใดเขามีไลน์กลุ่มติดต่อกับสมาคมโดยตรงได้เขาก็จะสอบถามไปสมาคมฌกสอสมทางไลน์ให้ท่านไลน์กลุ่มนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ใน ใน สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยเนี่ยมาตอบคำถาม เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ของท่านเขาก็จะเอามาบอกท่านว่าแก้ไขอะไรยังไงต่อไปสมาคมแจ้งมาว่าอย่างนี้นะครับนี่แหละเป็นเหตุผลที่ให้ท่านไปติดต่อคุณหมอรพสตของท่านนะครับ ทีนี้ถ้าคุณหมอรพสตของท่านรพสตของท่านนะครับไม่มีรายกลุ่มติดต่อกับสมาคมโดยตรงเขาก็จะแจ้งเรื่องไปจังหวัดให้เพราะว่าจังหวัดจะมีเป็นศูนย์ประสานงานของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ เขาแจ้งไปจังหวัดจังหวัดจะถามสมาคมให้ แล้วจังหวัดจะแจ้งมาคุณหมอของท่านคุณหมอของท่านก็บอกท่านว่าแก้ปัญหาอะไรยังไงต่อไปเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในรายที่ติดต่อสมาคมยากก็แก้ไขโดยการนำเรื่องราวที่ท่านมีปัญหาไปปรึกษาคุณหมอของท่านนะครับแล้วคุณหมอของท่านจะไลน์ติดต่อสมาคมให้และ บอก ในส่วนที่สมาคมให้ท่านแก้ไขยังไงนะครับถ้าเขาไม่มีไลน์กลุ่มสมาคม เขาก็จะไลน์ไปจังหวัด จังหวัดก็จะไลน์ไปสมาคมสมาคมตอบมาจังหวัดตอบมาอย่างคุณหมอของท่านคุณหมอของท่านก็จะบอกท่านนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องแก้ไขปัญหาติดต่อสมาคมแล้วไม่สามารถติดต่อได้ ก็ให้ท่านทำแบบนี้ในกรณีที่ท่านมีปัญหานะครับ บอกกันต่อไปด้วยนะครับประเด็นนี้นะครับ เรื่องที่สองครับถามมาบ่อย เปิดรับสมัครคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกฌกสอสมเมื่อไหร่คำตอบครับตอนนี้สมาคมยังไม่มีกำหนดที่จะเปิดรับคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกฌกสอสมครับประเด็นนี้ช่องตองพรพรหมรับเรื่องไว้หมายความว่า รับคำถามจากพี่น้องประชาชนที่เป็นอสมเอาไว้นะครับ เราติดตามข่าวนี้อยู่ทุกเมื่อนะครับถ้าสมาคมเขาเปิดรับสมัครเมื่อไหร่เขาประกาศรับสมัครเราจะรีบทำคลิปแจ้งทันทีนะครับ ตราบใดที่เรายังไม่ทำคลิปแจ้งแสดงว่าเขายังไม่เปิดนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับถ้าเราทำคลิปแจ้งเมื่อไหร่แสดงว่าเขาเปิดนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ทำคลิปแจ้งเนี่ย ท่านถามมาเลยครับจะได้คำตอบแบบนี้แหละว่าเขายังไม่เปิดนี่แหละครับ นะถ้าท่านถามมาก็คือเขายังไม่เปิด คำตอบที่จะได้กลับไปก็คือถ้าสมาคมเปิดเมื่อไหร่จะรีบแจ้งข่าวให้ทราบนี่ก็คือพิมพ์ตอบแบบนี้ไปบ่อยๆอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ต้องถามมาบ่อยก็ได้นะครับคือถ้าสมาคมเปิดเมื่อไหร่เราจะแจ้งข่าวทางคลิปทันทีนะครับ ต่อไปครับปัญหาต่างๆที่สมาชิกถามบ่อยๆ วันนี้เราจะไม่สามารถตอบได้ทั้งหมดเพราะว่าในแต่ละเรื่องนี่มัน ยาว ยกตัวอย่างการทำเรื่องเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์เพิ่มผู้รับผลประโยชน์ลดผู้รับผลประโยชน์มันมันอธิบายยาวนะครับ แต่ก็จะอธิบายภาพรวมสั้นๆว่าถ้าท่านมีปัญหาเรื่องใด ให้ไปติดต่อคุณหมอของท่านเขาแนะนำท่านได้ในเรื่องเหล่านี้นะครับ ทีนี้การสมัครสมาชิกฌกส อสมอสมเปิดรับไหมเปิดรับตลอดเวลาครับใครที่เป็นอสมเนี่ยติดต่อคุณหมอรพสตของท่านเลยเพราะว่าเขาจะต้องบันทึกข้อมูลลงในระบบออนไลน์ แล้วก็มีการอัปโหลด เอกสารบางอย่างไปสมาคมก่อน เสร็จแล้วเอกสารทั้งหมดรวมทั้งใบสมัครที่ลงชื่อแล้ว ส่งตามไปสมาคมทีหลังนะครับ เอกสารหนังสือยินยอมให้หักเงินจากบัญชีธกสของสมาชิกก็ต้องเอาไปส่งธกสส่วนใบเกิดสมัครและเอกสารประกอบทั้งหมดตัวจริงส่งไปสมาคมอีกครั้ง แต่ว่าต้องบันทึกข้อมูลออนไลน์ก่อนและอัปโหลดเอกสารบางอย่างทางออนไลน์ไปก่อนนะครับอันนี้ใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมในรายที่เป็นอสมท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครติดต่อคุณหมอของท่านนะครับไปเอาใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับและเอกสารอื่นๆที่ที่เกี่ยวข้องวันนี้พูดเกริ่นไว้เพียงเท่านี้รายละเอียดอื่นๆที่ละเอียดยิบกว่านี้จะอธิบายวันหลัง จะอธิบายเฉพาะเรื่องการสมัครสมาชิกฌกสอสมในรายที่เป็นอสมอย่างเดียวเลย นะครับเบื้องต้นอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปครับมีเงินในบัญชีแต่ไม่โดนหัก หมายถึงคนที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้ว จู่ๆเคยหักมาตลอดทุกเดือนต่อมาก็ไม่หัก เดือนก่อนเดือนนี้ไม่หักอีกเป็นสองเดือนแบบนี้อันนี้ท่านอย่านิ่งนอนใจนะครับรีบไปติดต่อคุณหมอท่านเลยทันทีนะครับถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนไปเลย นะครับแล้วก็ถ่ายหน้าบัญชีธนาคาร ธกสที่จะให้หักนั่นแหละครับ ถ่ายหน้าบัญชีธกสที่จะให้หักนั่นแหละ ลงชื่อสำเนาถูกต้องด้วยในเอกสารแต่ละแผ่นแล้วมอบให้คุณหมอของท่านบอกให้คุณหมอของท่านแจ้งเรื่องไปสมาคมให้ตรวจสอบให้ด้วยว่ามีเงินในบัญชีแต่ทำไมไม่โดนหัก เขาก็จะแจ้งไปสมาคมให้และตรวจสอบให้นะครับได้เรื่องประการใดเขาจะบอกท่านนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ใส่เงินไว้ให้พอหักในเดือนหน้าให้มันครบด้วยตามที่ค้างจ่ายมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพอเขามีคำตอบมาว่ามันเป็นเพราะอะไร คุณหมอท่านจะมาบอก แต่ว่าถ้าเขาตรวจสอบแล้วเป็นเพราะระบบมัน error เขาก็จะแจ้งมาว่าให้ใส่เงินในบัญชีไว้เลยเดี๋ยวจะหักเดือนหน้าอะไรทำนองนี้ นะครับ ไปติดต่อคุณหมอของท่านนะครับถ้าท่านมีเงินในบัญชีแต่ไม่โดนหักถ้าไม่ไปติดต่อคุณหมอประสานงานไปสมาคมสมาคมจะไม่ทราบนะครับว่า มีคนมีเงินในบัญชีแต่ไม่โดนหักระบบมันอาจจะ error ก็ได้แล้วมัน ผิดพลาด ซึ่งถ้าไม่ได้รับการตรวจสอบและแก้ไขมันก็จะไม่หักอยู่อย่างนั้นแหละครับเพราะนั้นจะต้องไปแจ้งนะครับ ต่อไปครับประเด็นโดนหักหลายยอดเอาไง โดนหักหลายยอดเนี่ยท่านต้องไปปรับสมุดธกสบัญชีท่านดูนะครับว่ายอดที่โดนหักหลายยอดในเดือนนี้นี่ ในบัญชีธกสของท่านปรับสมุดดูแล้วมันเคยหักยอดนี้ไปหรือเปล่าถ้ามันเคยหักยอดนี้ไปเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วมันมาหักอีกอันนี้ต้องแนบหลักฐานเอกสารที่เกี่ยวข้องถ่ายเอกสารไปเลย แล้วก็ เอาไปให้คุณหมอของท่านไลน์ไปสมาคมให้สมาคมตรวจสอบถ้าหากว่าท่านโดนหักซ้ำซ้อนเขาจะคืนเงินให้เองเขาจะโอนโอนเงินคืนให้เองนะครับแต่ว่าถ้าเขาตรวจดูแล้วมันไม่ซ้ำซ้อน นะมันเป็นการหักส่วนที่ท่านค้างเดือนเดือนก่อนๆด้วยเนี่ย เขาก็จะแจ้งให้ทราบว่าท่านโดนหักเดือนนี้เท่าไหร่ไอ้ยอดที่สองที่สามที่หักนั้นมันคือเดือนที่ค้างจ่ายเดือนก่อนที่ท่านไม่เคยโดนหักมาก่อนจริงๆเขาก็จะแจ้งให้ทราบนะครับแต่ถ้าท่านเคยโดนหักไปแล้วเขาตรวจสอบแล้วมันหักซ้ำจริงๆเขาก็จะมีการโอนคืนให้นะครับต้องไปแจ้งคุณหมอนะครับใครโดนหักหลายยอดนะครับถ้าท่านแน่ใจว่าท่านโดนหักซ้ำ ที่เคยหักไปแล้วนะครับ เอาทายาทผู้เสียชีวิตได้เงินฌกสยังไม่ครบอันนี้เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีคนที่ หักไม่ได้ พอหักไม่ได้ปุ๊บนี่ ก็โอนให้ทายาทครั้งที่หนึ่งไปโดยไม่ครบสมาคมแจ้งว่าเขาจะโอนครั้งที่สองภายในเก้าสิบวันนับจากวันโอนครั้งแรกแต่แล้วมันก็เกินเก้าสิบวันก็ยังไม่ได้รับโอนอยู่มีหลายคนเป็นแบบนั้นสาเหตุที่ยังไม่ได้รับโอนก็เพราะว่าเขาทำงานอยู่นะครับ เขารวบรวมในส่วนที่ตามหักได้อีกเพิ่มเติมเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะโอนให้อีกเหมือนกันแต่จะเกินเก้าสิบวันอยู่นะครับถามว่าโอนครั้งที่สองจะครบไหม ไม่ครบครับตราบใดที่ยังมีคนค้างและยังหักได้ไม่ครบเขาก็จะโอนมาเพิ่มเติมตามที่หักได้นั่นแหละครับถ้าท่านร้อนใจนะครับว่าเงินครั้งที่สองไม่ได้ หรือบางคนได้เงินครั้งที่สองไปแล้วแต่ยังไม่ครบครั้งที่สามจะโอนอีกไหมให้นำรายละเอียดของท่าน ถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้เสียชีวิตสมาชิกนั้นไปแล้วก็ แจ้ง คุณหมอท่านว่าสมาชิกเสียชีวิตรายนี้ได้เงินยังไม่ครบสอบถามไปยังสมาคมให้หน่อยว่าจะโอนอีกเมื่อไหร่อันนี้คุณหมอของท่านเขาก็จะทำให้ได้เพราะว่าคุณหมอของท่านเขามีไลน์สามารถแจ้งไปสมาคมได้ครับ หรือใครไม่มีไลน์ที่แจ้งไปสมาคมได้เขาก็จะแจ้งไปจังหวัดให้นะครับ อ้าวทำแบบนี้นะครับในรายที่ยังได้เงินไม่ครบนะครับ ทีนี้ทายาทผู้เสียชีวิตบอกว่าบางรายนี่เสียชีวิตแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้รับเงินจะทำยังไงอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับไปติดต่อคุณหมอของท่านเลย ก็นำเอกสารไปไปบอกคุณหมอของท่านว่าผู้เสียชีวิตคือนี้ตามทะเบียนบ้านนี้ บัตรประชาชนนี้ แต่ตอนนี้ทายาทยังไม่ได้รับเงินเขาก็จะแจ้งไปสมาคมให้ว่า จะได้รับเดือนไหนเขาจะมีคำตอบมาให้ ซึ่งโดย ทายาทผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินสงเคราะห์มันมีหลักเกณฑ์อยู่ว่า ต้องส่งคำขอรับเงินสงเคราะห์นี่ พร้อมด้วยเอกสารประกอบครบถ้วนถูกต้อง ไปถึงสมาคมเขาจึงจะจ่ายนะครับโดยถ้าไปถึงสมาคม ในเดือนใดภายในไม่ภายในไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดของเดือนนั้น เขาจะเอาที่เข้าที่ประชุมของเดือนถัดไป แล้วก็ไปหักวันที่กลางเดือนของเดือนถัดไป หักสมาชิกให้แล้วก็วันที่ยี่สิบกว่าก็โอนแต่ถ้า ส่งเอกสาร คำขอรับเงินพร้อมเอกสารครบถ้วนถูกต้องนี่ ไปยังสมาคมไปถึงสมาคมช้ากว่าวันที่ยี่สิบแปด ก็จะช้าออกไปอีก เพราะว่าถ้าไปส่งถึงสมาคมสมมติวันที่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้นะครับ มันจะไม่เข้าที่ประชุมเดือนหน้านะ วันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้นี่ปุ๊บเขาจะไปรวมกับ เดือนเดือนถัดไปถึงวันที่ยี่สิบแปดเพราะว่าเขาตัดยอดถึงวันที่ยี่สิบ ตัดยอดการ เอาเข้าที่ประชุม จากวันที่ยี่สิบเก้าของเดือนนี้ถึงวันที่ยี่สิบแปดของเดือนถัดไปนี่ เขารวบรวมตามนี้แล้วเอาไปเข้าที่ประชุมเดือนโน่นเดือนต่อจากวันที่ยี่สิบแปดของเดือนถัดไปโน่นแหละครับ แล้วก็จะหักกลางเดือนแล้วก็จะจ่ายประมาณวันที่ยี่สิบกว่ามันก็จะช้าอีก มันขึ้นอยู่กับว่าทายาทจะได้เงินตอนไหนมันขึ้นอยู่กับคำขอรับเงินสงเคราะห์ที่ลงชื่อทายาทครบทุกคนตามใบสมัครนะครับ แล้วก็เอกสาร ผู้รับผลประโยชน์สำเนา หน้าบัญชีผู้รับผลประโยชน์เอกสารของผู้เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็น สำเนาบัตรประชาชนที่เจาะแล้วนะครับสำเนาทะเบียนบ้านที่ประทับตาตายแล้วใบมรณบัตรถ่ายเอกสารนะครับประมาณนี้นะครับ ส่งไปถึงสมาคมครบ ถ้าส่งไปถึงสมาคมครบภายในไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดของเดือนใด จะได้เงินเดือนถัดไปนะครับเพราะว่าต้นเดือนเขาเข้าที่ประชุมวันที่สิบห้าค่าเปิดการออกหัก หักแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ประมาณวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามโอนทำนองนี้รอบการจ่ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเสียชีวิตเดือนก่อนเดือนนี้ยังไม่ได้รับก็แสดงว่าการส่ง การส่ง เอกสารไปถึงสมาคมไม่อยู่ในรอบที่จะได้รับเดือนนี้ก็คงจะได้รับเดือนหน้าประมาณนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่า มีปัญหาข้อสงสัย ก็ให้นำรายละเอียดเกี่ยวกับสมาชิกที่เสียชีวิต และทายาทผู้จะได้รับเงินมีใครบ้างอะไรต่างๆเอกสารต่างๆเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอจะไลน์ไปติดต่อสมาคมสอบถามให้ว่าจะได้รับเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ เอาละครับทั้งหมดนี่เราแค่พูดคร่าวๆนะครับยังมีรายละเอียดที่จะต้องอธิบายชัดอีกเช่นการสมัคร ต้องเตรียมเอกสารอะไรแบบละเอียดนะครับ การเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ทำยังไงเปลี่ยนจากคนนี้เป็นคนนั้นนะครับ ลดจากเดิมที่เคยมีอยู่สามคนเหลือสองคนทางนี้อย่างนี้เพิ่มจากสองคนเป็นสี่คนห้าคนทำไงนะครับตลอดจนหลายเรื่องที่เราไม่ได้อธิบายในนี้นะครับ ก็จะทำคลิปอธิบายเป็นเรื่องๆให้ฟังอีก ในวันต่อๆไปก็จะพยายามแก้ปัญหาช่วยพี่น้องอสมให้ ให้มีวิธีที่จะ ประสานงานกับสมาคมได้ โดยตัวกลางที่จะช่วยพี่น้องอสมได้ ดีที่สุดก็คือคุณหมอรพสตของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคุณหมอรพสตของท่าน แต่ละหน่วยงานแต่ละรพสตนั้นเขามีคนที่รู้เรื่อง สมาคมและคน และมีช่องทางติดต่อสมาคมได้ อย่างน้อยรพสตละหนึ่งคนอยู่นะครับก็คือคนที่รับผิดชอบงานด้านอสมนั่นแหละครับ เอาละครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันต่อไปครับและคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ